ถอยมา ถอยมาเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ออกมาอย่างดีครับ นี่ปั๊ม 120-3 เข้าใหม่นะครับ จากน่าจะหาดใหญ่นะครับ นี่ FC ครับ ต้องส่งมานี่ครับ นี่รุ่นนี้ เดี๋ยวเปิดให้ชมเลยครับ ซื้อมาแล้วนะครับ นี่จากหาดใหญ่นะครับ นี่สเต็ป 2 เราครับ นี่ทำเซอร์โวนะครับ นี่เซอร์โวอย่างนี้เราต้องทำนะครับ นี่เซอร์โวก็น่าจะทำมาแล้ว นี่เปปาด นี่เปเราต้องส่งปาดลงกลึงนะครับ ถ้าเกิดกินไม่เสมออย่างเงี้ย เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราแบบปาดให้ ปาดได้มาขัดให้ บล็อกไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ดูสีมันสีขาวๆยังไงไม่รู้ นิ้วไม่ต้องเปลี่ยนครับ นี่บล็อกกระเพจแหลบเอา ไม่ต้องเปลี่ยน นี่บล็อกกระเพจเป็นรอยนิดหน่อยนี่ แหลบเอาครับ เปเดี๋ยวเราปาดลงกลึงมาแล้วเรามาแหลบให้นะครับ นี่ทำเซอร์โวปาดเป ทำเซอร์โวปาดเป แหลบบล็อกประกอบชุดซ่อมเทสนะครับ นี่ชุดนี้ โอเคครับผม